าด้วยนะเห็นเนเอาอื่นเรื่งองเอาไปเอามันไปเหมือนเดิมพวกอันนั้นพวกอันนั้นไหมตรงไหนที่ส่องเลขสวยที่สุดตรงนี้แล้วมั้งมองหน่ยอยไหมมองไหนไหม เอาชั้นไหนไหมตรงถือร <c oughs> ้อนนั่นงงตรงนี้สวยสักตรงนี้สวยกว่าตรงนู้นตรงอ่างช่อเพราะว่าตรงเนี้ยมันจะเห็นอเกาะนอนืมมันจะเห็นเกาะเหมือนกับที่โน้นเนี่ยเนี่ยเห็นเห็นไอ้นี่ด้วยอะไรสะพานปาลาเหรอนะะี่ยสะพานปลาที่ไหนนี่ยแหลมซอกอ่ะอุ้ย ลุนพี่มิงสองลนะเือเีมปงนเร่อก็่าเอมเนี่ย้าเรือไปเกาะช้างได้เห็นเกาะไรอ่ะได้ได้ไวมันจางมันไกลเดี๋ยวกันเดี๋ยวเพิ่นะ

เดี๋ไม่เอาแล้วทิง้งกันเอาลูกเจ้าโจมรไปข้ามาหน่อยจะ,ะอออนะจะเอากันโจมนูถนะกระโจมนกรนโจมสวยดีอมามัสยิบอ่ะอ่เข้ามาหน่อยนน่นเหลือมสองโน่นตอกของใหญ่เลยม ไม่เลือเอนอย่างเงี้ยก,ก็บอกแ้ววก็เรือติดบกน้ำมันน้อยเรือติดบกติดบกนึกว่าเรือขี้เกียจแวป่ไหน่องย่เนีจบแล้วถึง,งที่เลี่